สวัสดีครับ ผมเต้ย where to run นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่นะครับที่ได้รับมาจากทาง New Balance นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง New Balance Thailand มากๆนะครับส่งมาให้ถึง สาม รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นนี้นะครับก็เป็นคู่หนึ่งที่ผมได้มีโอกาสทดลองใช้ในการออกกำลังกายเบื้องต้นแล้วนะครับ ขอย้ำว่ายังไม่ได้ทดลองวิ่งแต่อย่างใด นี่คือ New Balance FuelCell Prism V หนึ่ง นะครับเป็นรองเท้าที่ยังคงใช้โฟม อี วี เอ ที่มีชื่อว่า FuelCell อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครติดตาม New Balance มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยประมาณปี สอง ปีนี้ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทาง New Balance ก็ปล่อยโฟมตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า FuelCell ออกมา รุ่นแรกที่ปล่อยออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าสองแปดศูนย์ New Balance Rebel New Balance Propel หรือว่า New Balance อะไรนะ Echo เนี่ย ถือว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆจากทางนักวิ่งในประเทศไทยนะครับ รุ่นหลังๆเนี่ย New Balance เองก็พยายามที่จะใส่ FuelCell เข้าไปในรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ อย่างรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าสาย stability นะครับ หรือว่าสาย support นะครับ
ผมขอหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน อยากจะอธิบายรูปแบบของรองเท้า ที่ออกแบบมาเพื่อเท้าที่มีความแตกต่างกัน รองเท้าวิ่งทั่วๆไปส่วนมากจะออกแบบมาให้เป็นรองเท้าแบบ neutral หรือเท้าปกติ คนที่ไม่มีปัญหาด้านท่าทางในการลงเท้าเลย หรือคนที่มีปัญหาแบบ under pronation ในวงเล็บ supination หรือเท้าบิดออกไปข้างนอก โดยทั่วไปแล้วจะสามารถใส่รองเท้าประเภทนี้ได้ ส่วนคนที่มีปัญหา over pronation หรือลักษณะของเท้าที่บิดเข้ามาข้างใน โดยส่วนมากที่เราเรียกว่าเท้าแบนเท้าล้ม จะมีรองเท้าสายที่เรียกว่า stability หรือที่ชอบเรียกกันว่าสาย support ซึ่งจะช่วยพยุง เพิ่มความมั่นคง และปรับท่าทางของการลงเท้าให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อป้องกันการบาดเจ็บในระยะยาว แต่ในรองเท้าวิ่งหลาย ๆ ค่าย อาจจะใช้ชื่อเรียกว่า motion control ซึ่งจริง ๆ ก็คือรองเท้าสาย stability นั่นแหละ แต่ motion control ส่วนมากจะมีการ support หรือมีโครงสร้างที่มากกว่าปกติ เพื่อให้รับกับเท้าที่มีปัญหา pronation หรือ supination มาก ๆ ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการเลือกรองเท้าวิ่งที่เหมาะกับรูปเท้าด้วย ก็จะช่วยให้เราวิ่งได้สบายขึ้น และป้องกันการบาดเจ็บในระยะยาวให้เราด้วยนะครับ ขอขอบคุณความรู้จาก very well fit dot com อ่ะ ว่าแล้วก็ไปดูวิดีโอกันต่อเลยครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องของ pronation นะครับ วิ่งแล้วเท้าล้มเข้ามาด้านใน หรือว่ามีปัญหาเรื่องของเท้าแบนเนี่ย คู่นี้อาจจะเป็นคู่ที่เพื่อนๆอาจจะสนใจก็ได้ เพราะว่าลักษณะของการออกแบบมันเนี่ย ถือว่าเป็นรองเท้าสาย stability หรือว่าสาย support ที่มีแนวคิดใหม่ๆ ก็คือ ไม่พยายามที่จะทำอะไรให้มันเข้ามาดันข้างเท้าเยอะจนเกินไป คือต้องบอกตรงๆว่าผมเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่เท้าปกติหรือว่าเท้า neutral นะครับ เท้าซ้ายผมเป็นคนที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย เท้าขวาผมถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่เป็นลักษณะเท้าปกติ แต่ว่าก็มีความ pronate หรือว่า pronation หน่อยๆ ก็คือถ้าเกิดใส่รองเท้าที่ไม่มี support เนี่ยจะรู้เลยว่าเวลายืนเนี่ยเท้าจะล้มเข้ามาด้านในนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นปัญหากับการวิ่งอยู่พอสมควรในช่วงแรกๆ สมัยแรกๆที่ผมหารองเท้าวิ่งเนี่ยผมจะมีปัญหามากเพราะว่าเท้าขวาผมอย่างที่บอกไปจะมีปัญหา pronation นะครับทำให้วิ่งไปแล้วเกิดความเจ็บอะไรอย่างนี้ แต่ว่าหลังๆผมก็เริ่มพัฒนาตัวเองพัฒนากล้ามเนื้อต่างๆทำให้สามารถที่จะใส่รองเท้าวิ่งแบบปกติได้นะครับ อย่างไรก็ตามผมก็คิดมาเสมอว่าเมื่อไหร่มันจะมีรองเท้าสาย stability หรือว่าสาย support ที่ออกแบบมาแต่ว่าไม่ดันอุ้งจนเกินไป คู่นี้ถือว่าออกแบบมาได้น่าสนใจ เพราะว่าสังเกตข้างๆตรงนี้นะครับ โฟมของ FuelCell เนี่ยจะมีลักษณะที่ออกแบบมาเพื่อ support บริเวณอุ้งเท้า แต่ว่าไม่ดันข้างเท้า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ คือบริเวณโฟมด้านข้างตรงนี้เขาจะอัดมาแน่นกว่าปกตินะครับ แล้วก็มีความ support ที่ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองขณะวิ่งอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยผมสนใจมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดดูจากสเปคของรองเท้าแล้วเนี่ย จริงๆ มันเป็นสาย support สาย stability ซึ่งผมเป็นคนไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่ว่าใส่เข้าไปครั้งแรกก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีความรู้สึกระคายเคืองทางอุ้งเท้าอะไรเลย แต่อย่างไรก็ตามผมยังไม่ได้ลองวิ่งอะไรจริงจังนะครับ ก็ต้องรอ test อีกทีในการวิ่งจริงจังนะครับ ส่วนวัสดุอื่นๆนะครับก็ถือว่าทำได้ลงตัวคุ้มค่าในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่คือราคาป้ายนะครับ ยังไม่มีส่วนลดอะไรแต่อย่างใด เรื่องของ upper ก็เป็น mesh นะครับที่มีความสบายค่อนข้างดีนะครับ หน้าเท้าถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าเท้าแบบดี แต่ว่าปกติแล้วผมจะเป็นคนหน้าเท้ากว้างเนี่ยก็สามารถใส่รองเท้าคู่นี้ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการ break in สักหน่อยนะครับ กระชับเท้าดีมากๆนะครับ วัสดุบางเบาใช้ได้เลยนะครับ ตรงบริเวณข้อเท้าต่างๆ ก็ถือว่าเข้ากับข้อเท้าได้ดีนะครับ เรื่องของดีไซน์อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายของ New Balance ที่มีความเป็นเงาเงาความมัน metallic นิดๆเนี่ย ผมว่าตรงนี้ก็ดูสวยงามลงตัวดีนะครับ แล้วก็รวมๆแล้วดูเป็นรองเท้าวิ่งมากกว่า New Balance แปดเก้าศูนย์ วี เก้า หรือเปล่าที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากกำลังมองหารองเท้าสาย support สาย Stability นะครับที่มีการ support บริเวณข้างเท้า มีปัญหาเรื่องเท้าล้ม pronation นะครับ บิดเข้ามาด้านใน คู่นี้น่าสนใจนะครับ ลองดู แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องของการทดสอบรีวิวจริงๆจังๆเนี่ยก็ต้องรอให้ผมใช้งานอย่างเต็มที่ก่อนนะครับ แล้วก็แอดมินพัทด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาสนทนากันว่าเจ้า FuelCell Prism วี หนึ่ง คู่นี้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ แล้วก็มีสิ่งไหนที่ต้องน่าพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ รวมๆแล้วราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนรองเท้าคู่อื่นก็ยังมีที่น่าสนใจอีกอย่างคู่นี้นะครับ คู่นี้อยากให้ติดตามมากเพราะว่าผมชอบเป็นการส่วนตัว คู่นี้มีชื่อว่า New Balance FuelCell SpeedDrift นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่แบบว่าดู modern ดู futuristic อวกาศมากๆนะครับ แล้วก็ลายเส้นต่างๆเนี่ย ไม่รู้นะ คนอื่นอาจจะไม่ชอบ แต่ผมผมชอบอะผมอินกับลวดลาย ผมอินกับสีสันที่เขาใส่มากับรองเท้าคู่นี้ ผมยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากกับรองเท้าคู่นี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งได้รับมายังไม่ได้ลองด้วยซ้ำนะครับ ยังไงรอติดตามการรีวิวของรองเท้าคู่นี้ได้แน่นอนนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวไปติดตามต่อหลังจากนี้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาของไปให้แอดมินแท็กแล้วก็แอดมินพัดกันนะครับ ทั้งสองคนนี้ไม่รู้ว่า เป็นรองเท้ารุ่นอะไรสีอะไร เดี๋ยว ให้ลุ้นกันเองเลยแล้วกัน มีของไหมคุณเนี่ย จาก New Balance ครับคุณช่วยเปิดแล้วก็ first impression กราบงามๆชัดๆชัดๆกราบสวย
ผมเหนื่อยมากเลยครับ
ๆซ้อมฟุตบอลแล้วยังไปเตะบอลต่ออีก
ซ้อมครับซ้อมสิครับ
โอ้
นะฮะ
ของคุณสองกล่องนะ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินแท็กหนึ่งกล่อง
เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรในนี้บ้างนะครับ วันก่อนก็ผมแอบเห็นของแอดมินเตอร์ไปนะครับ
อ่า
วันนี้เรามาดูกันนะฮะคู่แรกที่หยิบออกมานะครับ สีผู้ดีผู้ดีครับผม คู่นี้นะครับคืออ่าเดี๋ยวนะ
FuelCell Prism
อ่า FuelCell Prism นะครับ ซึ่งมีทั้งสีนี้แล้วก็มีสีเขียวแบบโคตรจะเขียว เดี๋ยวแอดเตอร์ใส่ให้ดู
เออ
โคตรโหดนะฮะ
ผมพูดไปแล้วตอนต้นคลิป
เออดีเป็นไงอะโคตรเขียวเลย
<laughs>
ผมเห็นนี่ผมแบบ
แปด
มันคืองูในป่าหรือเปล่าหรืออะไร นี่ก็คือสีขาวนะครับ
เออ
เดี๋ยวไงผมกับจารย์เต้ยจะลองอีกทีหนึ่งนะครับ
คู่นี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม
เฮ้ย น่าสนใจครับ
อืม
คือราคารับได้อีกคู่หนึ่งนะครับ เรามาดูกันมันคืออะไรนะครับ โอ้โห สี เอ๊ะ New Balance สู้กับใครอยู่หรือเปล่าทำไมสีคุณต้อง คุณคุณทำอะไรกับใครหรือเปล่า
แจ๊ดแจ๊ด
ช่วงนี้สีแบบนี้มาแรงจริง ๆ ครับผม นี่คือ FuelCell อีกเหมือนกันนะ
FuelCell SpeedDrift อืม
Speed Drift ครับผม
Drift
เฮ้ย
เร็วเออ
คำว่า drift นี่ก็คือเร็วแล้วยังแบบ ไหลไปเลยเขาเรียก drift ถูกไหมเนี่ยนะฮะอย่างคู่นี้
เออ อ่าขอถ่ายชัดๆ อืม
คู่นี้เนี่ยจะแพงสักหน่อยนะฮะ ก็คืออยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ก็ถือว่าใช้ได้เลยราคา
คือ
<laughs>
เทคโนโลยีมีอะไรอะทำไมโหดขนาดนี้ แต่ดูรู้เลยว่าอย่างเงี้ยนะครับ Speed Workout แน่นอนนะฮะพื้นแบบนี้โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
อ่า โอ้
โอ้โห พื้นแบบนี้ผมบอกเลยคนที่ชอบลงคอร์ตเตรียมลุ้นกันว่ามันเป็นยังไงบ้างและที่สำคัญคุณดูขอบขอบเขานี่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 แถวนี้นะฮะ
<laughs> อ่า
ดูเข้าเท้าดินะเข้าข้อดินะ
บางเฉียบ เข้าข้อบางเฉียบครับผม ใครสายแบบเร็วๆ จิตๆนิดนึงไปดูกันนะฮะ
คนข้างหลังนี่อยากจะมาเข้ากล้องตลอดเลยอยากออกกล้องแต่คุณไม่เอาสปอนเซอร์มาให้เพจผมอ่ะคืออะไรวะ
อีกคู่หนึ่งผมยังไม่พูดดีกว่า
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวให้เจ้าตัวเขามาเปิด แต๊กจะต้องเปิดกล่องนี้
นั่ง
แล้วก็พูดว่ามันเป็นอะไรยังไง เอาเร็วทุกคนทำหมดแล้วเหลือแต่คุณ
เหลือมาเองเหรอ
สู้สิสู้
เออใส่เสื้อ New Balance มา
โอ้นิวบาลานซ์
โอ
อ่าอ่า
ดีมากดีมาก
้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาเนี่ยกล่องคุณเนี่ย
ผมทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะ
New Balance เขาบอกว่าคุณทำหน่อยได้ไหมงาน
เออ
โอ้ยอะไรเนี่ย
น่ะอ่า วาย ตามที่คุณต้องการ
ใช่ครั้งที่แล้ว S
อ่า
หน้ากว้าง
<laughs> ดีดี
โอเค
เปิดดูหน่อยครับแล้ว
ตะเดะเด โอ้
อ่าเดี๋ยวผมถือให้ ผมถือให้คุณช่วยพูดหน่อยว่ามันเป็นไงอ่ะ
เข้ากับเสื้อคุณเลยนะ
สีสันน่ะ
ช่วยช่วยพูดหน่อยมันเป็นไง
อันดับแรกสีสันไง
อ่าโอเค
อืม
ชอบว่ะชอบสีแดงเป็นคนชอบสีแดงโอ้วาย
คุณรู้ใช่ไหมว่ารุ่นอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เป็นหนึ่งใน
<laughs>
FuelCell นะฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยคือ FuelCell ที ซี
มีคาร์บอน
คาร์บอนครับผม
มีคาร์บอนเลยเหรอ
มีคาร์บอน
คุณต้องเป็นตัวแทนผู้อวบอ้วนในการใช้คาร์บอน
ใช่
โอ้โห
คุณนั่นแหละ
เดี๋ยวมันจะได้เหรอ
ได้ได้ดิวะเขาส่งไม่
มันเป็นรุ่นที่ได้มีไว้สำหรับวิ่งเร็วเหรอ
วิ่งช้าก็ได้คุณหมอเคนก็บอกว่ารุ่นนี้คนน้ำหนักมากๆก็ชอบเหมือนกันอ่า
อ๋อเดี๋ยวกูจะลองจัดการดูให้นะฮะว่ามันจะเป็นยังไงแต่เบื้องต้นนะครับชอบสีสันมาก
เอ อ
อ่
สวยว่ะ
เข้ากับเสื้อเข้ากับเสื้อ
าจะถูกจะแพง
จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน
ใช่
ผมเชียร์ลิเวอร์พูลผมต้องสีแดงดิ
เออ
เอานะฮะผมว่าคอนเทนต์นี้น่าสนใจมากนะครับ
เออ
เพราะว่าแอดมินแท็กนะครับ คนที่น้ำหนักตัวสักหน่อยจะได้ลองตัวที่มีแผ่นคาร์บอนของ
เย็ดเค
อืม
New Balance เนี่ยเราจะมาดูดูกันว่าเออมุมมองของพี่แท็กจะเป็นยังไง น่าสนใจ
แต่แต่กดไปนี่แน่นตึกเลยนะ
นั่นแน่
แน่นตึกเลยแน่นตึกเลย
คุณต้องทำแล้วแหละ คุณหนีไม่รอดแล้วหลักฐานมีครบว่าไง
สรุปสรุปหน่อย
สรุปเหรอสรุปก็ขอบคุณ New Balance มากๆครับที่ส่งมาให้ถึงสามรุ่นด้วยกันนะฮะเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่จะออกมาในล็อตนี้ครับยังไงวางขายแล้วไปรอติดตามได้ที่ Super Sport หรือว่าห้างทั่วๆไปได้เลยนะครับราคาก็ไปเช็คเอานะเออนั่นแหละรีวิวก็รอไปก่อนเตะบอลก่อนไป